อ่ะครับผม เดี๋ยวพี่ขอตัวคร่าวๆก่อนเนาะ อันนี้นะครับ โอเคไปตามนะ ตัวแปรตาม I นะครับ รายได้ท่องเที่ยวภาคใต้ไทยท่องเที่ยวไทย โอเค หน่วยเป็นร้อยละ นี่คือหน่วยร้อยละเนี่ย อาจารย์บอกว่าใช้ได้แล้วเนาะโอเคปกติแล้วมันจะใส่ใส่ล็อกไม่ได้นะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่ายังไง แต่ถ้าได้คือโอเค เสร็จแล้วอันนี้นะครับเครื่องหมายสัมประสิทธิ์ตรงนี้ ตืดตืดตืดสัมพันธ์เชิงบวก สัมพันธ์เชิงบวกหมดเลยใช่ไหมทำไมนี้ไม่เป็นน้อยกว่าศูนย์นะ มันก็ต้องเป็น มากกว่าศูนย์เหมือนกันอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่านักท่องเที่ยวลดลงแล้วรายได้ท่องเที่ยวจะลดลงด้วยเนี่ย คือยังไงก็เป็นทางเดียวกันอยู่ดีอะยังไงก็ต้องเป็นบวกเป็นมากกว่าศูนย์นะครับ อันนี้นะครับเพิ่มขึ้นรายได้จะเพิ่มขึ้นโอเค บวกหมดเลยนะมากกว่าเบต้ามากกว่าศูนย์หมดเลย นี่คือความเชื่อนะครับ แล้วก็อันนี้ รันมาแล้ว อันนี้เป็นแบบ พหุนะครับ linear เนาะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้หนึ่งดอก สามดอก โอเค ไม่มีดอก โอเค การอธิบายนี่เป็นบวกหมดเลยนะ พารามิเตอร์เป็นบวกหมดเลยตึ๊ด จะเพิ่มขึ้นหนึ่งล้านคน รายได้ท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้น เท่านี้หนึ่งพันร้อยสิบ โอเค อันนี้ร้อยคนก็ตามนี้เลยนะครับ ดัชนีราคาไม่ส่งผล โอเค เนื่องจากไม่มีสำคัญ โอเค linear log นะครับ lin log lin log ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม สามดาวมีในสำคัญหมดเลยเนาะโหสามดาวหมดเลย lin log อันนี้ มันน่าจะชนะเลิศอันนี้ครับ แล้วก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ lin log เปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้ก็ต้อง หารร้อยถูกต้องนะครับ ล้านบาทร้อยหนึ่งโอเค หารร้อยหารร้อย โอเคนะครับ ถูกแล้ว log lin <coughs> log lin อันนี้ไม่มีในอันนี้สามดอก สามดอก โอเค นักท่องเที่ยวไม่มีผลต่อรายได้ ท่องเที่ยวไทยไม่มีผลนะครับ ต่างชาติเพิ่มขึ้น หนึ่งล้านคน ก็จะเป็น อันนี้คูณร้อยนะครับ เพราะว่าเป็นล็อกติดล็อกที่ y โอเคนะครับ เปอร์เซ็นต์ โอเค วิธีคิดถูกต้องนะครับ วิธีอธิบายถูกต้องตรงนี้ ต่อไปเรา double log นะครับ double log ก็มีดาวแค่อันเดียวพออันนี้นะครับ ก็จะเพราะอันนี้ไม่มีใน อันนี้ไม่มีใน อันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเท่านี้เลยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเค แล้วก็เลือกมาใช่ไหมครับ เปรียบเทียบก่อน โอเค adjust ระหว่าง linear กับ lin log adjusted อันนี้แปดเก้าเอาเอา lin log จากตรงนี้นะครับ ด้วย adjusted r square ได้เลย แล้วก็อันนี้ log lin กับ log log adjust อ่า adjusted อันนี้ log log ชนะนะครับ ก็เปรียบเทียบอีกทีหนึ่ง lin log กับ log log ก็เอา lin log นะครับ เพราะว่ามีตัวแปรที่มีนัยสำคัญมากกว่า โอเค โอเค ทีนี้ทีนี้ ใส่นะครับ interaction กับกำลังสองเพิ่มเข้ามาโอเค ศูนย์กรุ๊ปหนึ่ง ควรเพิ่มอิทธิพลร่วมนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าอิทธิพลร่วมอ่ะ มันต้องไม่อธิบายตัวนี้ไหม อิทธิพลร่วมต้องดูกรุ๊ป กรุ๊ป เอ่อ ตั้งแต่ กรุ๊ปสองไหมครับ อิทธิพลร่วมก็คือแต่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด นะครับ แต่ตรงเนี้ย ต้องดู บี ห้า บี หก เบต้า ห้า เบต้า หก เบต้า เจ็ด แล้วไม่ใช่กรุ๊ปหนึ่งเลยนะ จะเป็นกรุ๊ปสองนะ กรุ๊ปหนึ่งเหมือนไม่ดู เพราะว่ามันเอาอยู่แล้ว อันนี้ต้องเอาอยู่แล้วเบื้องต้นนะ แต่ว่าอันนี้ต้องเป็น พูดถึงอิทธิพลร่วมนะ เบต้าสอง ไม่ เบต้าห้า เท่ากับเบต้าหก เท่ากับเบต้าเจ็ด เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ อันนี้ เฮ้ย โอเค แล้วก็อันนี้นะครับ น้อยกว่าไปเศษก็แปลว่าควรมีนะ ควรมี เฮ้ย ล็อกล็อกเหรอ ทำไมล็อกล็อกอ่ะ นั่นคือตัว อันนี้ก็ต้องเป็นอันนี้ครับ อิทธิพลร่วม นั่นคืออิทธิพลร่วม อิทธิพลร่วม อืม แล้วกำลังสองนะถ้าจะอธิบายกำลังสองด้วยหนูต้องเขียนกรุ๊ปสามด้วยครับ แล้วแบบ รูปแบบไม่ต้องถ้าถ้าเอาอย่างเดียวอะถ้ารูปอย่างเดียวก็คือเอาไม่ต้องบอกกำลังสอง สุดท้ายได้อะไรอะสุดท้ายอะไรอะเดี๋ยวนะกรุ๊ปหนึ่งเอาอยู่แล้วถูกไหมครับกรุ๊ปสองสามก็ เอ้ยสองสามไม่เอาปะ อันนี้กรุ๊ปสองสามไม่เอาก็แปลว่าไม่ควรมีไหมอะ คือคืออันเนี้ย ให้อธิบายของกรุ๊ปสองกับกรุ๊ปสาม ว่ามีนัยสำคัญไหมเพราะว่าเขาต้องการ ถามว่าควรมีกำลังสองหรือกระทบร่วมหรือไม่คือกรุ๊ปหนึ่งเขาไม่ได้ถามคือเราจะเอาอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับ เป็น lin log นะไม่ใช่ log log ด้วยนะ ก็คือ อธิบายสองอันอะห้าหกเจ็ดกับอะไร แปดเก้าสิบนะครับ เบต้าแปดเท่ากับเบต้าเก้าเท่ากับเบต้าสิบเขียนสองกรุ๊ปอะครับ แล้วก็ตอบก็แปลว่าอันเนี้ยถ้าถ้ากรุ๊ปสองมันไม่มันไม่มีนัยสำคัญ ก็จะไม่มีไม่จำเป็นต้องมี ตัวแปรที่มีผลกระทบร่วม เนี่ยกรุ๊ปสองเนี่ย อันเนี้ยไม่มีนัยสำคัญนะก็จะไม่มีนะครับไม่ควรมีผลกระทบผลกระทบร่วม กรุ๊ปสามเอ้ยกรุ๊ปสองคือนี้นี่ อันนี้มากกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง คือไม่มีนัยสำคัญนะครับก็ไม่ควรมีตัวแปรที่เป็นกำลังสองด้วยใช่เนี่ย ต้องต้องตอบเฉพาะสองอันนี้ ถ้าตอบกรุ๊ปหนึ่งด้วยก็ได้นะคือกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยต้องเป็นเอ่อ lin log นะฮะ lin log แต่ว่าเขาไม่ถามไงเขาถามว่าควรมีไหมระหว่างกำลังสองหรือกระทบร่วมไหมอ่ะ ก็ตอบให้ถูกนะครับ แล้วอันนี้ backward นะครับผม เออเมื่อกี้ forward มาแล้ว forward มาแล้วเนี่ยมันก็สรุป ก็คือเอาแต่ linear ใช่ไหม ข้อที่อันนี้ก็ต้องใส่ เออทำไมถึงควรมีอ่ะ ดูแล้วมันไม่ควรมีป่ะเนี่ย p value เนี่ยมันไม่ควรนะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยต้องเป็น lin log ธรรมดาไม่ต้อง เนี่ยที่ได้มาจากข้อที่แล้วคือข้อห้าถูกไหม ก็ไม่ต้องมีเอาเดี๋ยวนะ เอาแค่ เดี๋ยวนะไม่ต้องมีทั้ง เดี๋ยวนะ ซี พี ไอ ไม่ต้องมี นะครับเอามาจากขั้นที่ห้าคือมันเหลือแค่นี้คือจากที่เราได้มาเนี่ยกรุ๊ปสองสามมันไม่มันไม่มีนัยสำคัญนะ ใช่ไหมครับก็จะเหลือแค่กรุ๊ปหนึ่งก็คือ linear ทำเอ่อ lin log ธรรมดา แล้วก็อธิบายทิ้งก็จะง่ายแล้วพอมันอันนี้ อันที่เลือกนะครับ อืม มันต้องเลือกจากอันนี้อ่ะ พี่เข้าใจถูกไหมอ่ะ แล้วว่าตัดก็ตัดจากอันนี้ทีละตัวนะครับ ตัดตัวแปรที่ พิว อัลฟาทิ้ง เพราะว่ามันยังไม่สุด อือฮึตาม step ที่ให้มาถูกไหม เออ แต่ว่าทำไมฮะ เริ่มต้นคือเริ่มต้นแบบหมดเลยเหรอ เออ นี่ตัดออกไปถูกไหม เหลือแค่นี้เหรอ มันเหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่อ่ะ เหมือนกับเราเริ่มต้นใหม่แล้วมันมาทำ backward โดยที่ไม่ทำไม่ได้ทำ forward มา ใช่ไหมอ่ะ พี่ว่าอะไรผิดเหรอ เนี่ยดูจากอันเนี้ย สองสามมันไม่ มันไม่ได้มีนัยยะ นะครับ แล้วเขาก็เอาผลข้อสรุปจากข้อห้าก็คืออันที่เหลือครับ ที่เหลือคือ linear ธรรมดา อืม in backward นี่เหมือน backward แบบ เริ่มต้นใหม่ใช่ไหม แล้วเหมือนไม่ทำ forward มาอะไรเงี้ย อยู่ๆก็ทำ backward เลย เออ ทีนี้ยังไง ถ้าสุดท้ายเราเอา backward จากทั้งหมด สุดท้ายมันก็ตัดเหลืออันนี้นะครับ Foreigner ไทย foreigner ไทย เออ แต่ว่ามีนัยสำคัญเฉยเลย อันนี้ Income มาที่ไทยเหรอ โมเดลนี้ใช่ไหม อ่าคือ income คือคือรันไทย diff ใช่ไหม diff มาที่ไทยใช่ไหมครับ อ่าฮะ ก็ตัดอะไรบ้าง ไทยเดี๋ยวๆไม่มีถูกไหมตัดตัดก็จะเหลือ ตัดอันนี้ นะครับ บี ห้า run ไทยตัดไปเหลือแต่ run foreigner beta ห้า run foreigner แล้วก็อันนี้ยังอยู่นะ ก็จะเป็นบวกกับ สอง beta แปด run ไทย นะครับ แล้วก็ foreigner ไม่มีนี่ตัดไป อันนี้คือ diff มาที่นี่ก็เหลือแค่นี้เองมั้งครับ มีห้า lon foreigner บวกกับสอง บี ห้า คือไหนวะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า แต่จริงๆคือพี่พี่กำลังงงว่ามันอยู่ๆมันก็ตัดมาเลยนะครับ backward คือมันต้องเริ่มจากคือมันต้องตัด coop ไปแล้วอะตัด coop สองสามไปแล้วค่อยมาทำ backward อะเข้าใจแบบนี้นะแต่ถ้ามาแบบนี้อะแต่แต่ถ้ามาทางนี้แล้วก็อันนี้ก็ บี ห้า จุดเฮ้ยมีอะไรก่อน lon foreigner ไม่ใช่ บี ห้า หรอเออก็ บี ห้า ไม่เหรอหนึ่งสามห้าอ๋อก็คือเหลืออันนี้มาแล้วโอเคนี่ บี ห้า foreigner ก็คืออันนี้นะครับเลขถูกแล้วแล้วก็สองคูณกับ บี แปด ลอนไทยก็คืออันนี้นะฮะฮะจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายได้จะเปลี่ยนแปลงเท่ากับอันนี้นะครับก็คือแทนอันนี้ไปเลยถูกไหมแล้วก็ลอนก็หารร้อยไปด้วยนะครับจริงพี่ให้ให้ครอบเพราะว่าเดี๋ยวเข้าใจผิดว่าเนี่ยต้องครอบเพราะมันหารร้อยทั้งหมดนี้ถ้าครอบได้นะหรือถ้าถามอาจารย์เราไม่ว่าก็ไม่เป็นไรในความเห็นพี่ครับนี่ความเห็นพี่นะอาจจะไม่ถูกก็ได้นะอ่าแต่ว่าหยิบเนี้ยตรงนี้ดิฟมาถูกแล้วแล้วก็ต่อไป income diff ไปที่ run foreigner บ้างนะครับนะครับอันเดิมเนี่ยแต่ diff ไปที่ foreigner อ่า foreigner นะครับตึ้งอันนี้ run foreigner ก็ปึ้ง บี สาม อยู่แล้วก็อันนี้ Thai foreigner นะครับตึ้งหายไปแล้วก็อันนี้หายไปอันนี้สอง สอง บี เก้า run foreigner นะครับก็จะเป็นเอ่อ บี สาม บวกกับ บี ห้าเออตัดตัดตัด foreigner ออกตัดตัด foreigner ออก บี ห้า ไทยบวก บี เก้า run foreigner อ่าโอเคนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รายได้ของภาคใต้จะเปลี่ยนแปลงเท่ากับ บี สาม บี สาม ก็จะเป็นของอะไรนะ บี สาม foreigner ใช่ไหม ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้าสองหกสอง แล้วก็ บี ห้า ลอนไทย ลบนะครับ ลบ ศูนย์จุดห้าเก้า ศูนย์จุดศูนย์ห้าเก้าหกสี่ ลอนไทย แล้วก็ บวกนะครับ บี หนึ่ง ลอน foreigner สองนะครับ สอง สอง ใช่ไหมมัน ลอน foreigner สอง สอง ลอน foreigner สอง คูณกับ ลอน foreigner นะครับ หน่วยเป็นหารร้อยล้านคน อันนี้ที่บอกว่าครอบวงเล็บอะครับ เราครอบวงเล็บข้างบนครับผม นะ ข้างล่างไม่ต้องครอบก็ได้นะ ข้างล่างไม่ต้องครอบก็ได้ เพราะเพราะว่าข้างล่างมันเป็นเลขตัวเดียวเนาะ แต่ว่าครอบเฉพาะข้างบนให้รู้ว่าทั้งหมดนี้หารกับหนึ่งร้อยนะครับ โอเค ก็ ต่อไปสายที่สามนะครับ อันนี้ ซี พี ไอ มันไม่มีในสำคัญหรอกครับ เออ ไม่มี ไม่มีผลในนี้อ่ะ อือฮึ ก็ ก็ตามนี้เลย แล้วก็แบบจะน้อยที่สุดนะครับ เลือกมาแล้วก็ตามนั้น แล้วก็ทำพยากรณ์นะครับ เขาเชื่อมั่นร้อยละเก้าสิบเก้าครับ ไทย นักท่องเที่ยวไทย หนึ่งจุดสองห้า แล้วต่างชาติ เก้าสิบ หนึ่งจุดสองห้า ไทย หนึ่งจุดสองห้า ต่างชาติ ศูนย์จุดเก้า คือไหน ศูนย์จุดเก้า ชินราคา ร้อยจุดศูนย์สาม ก็เอาไปต่อถูกไหมครับ เอา เอา income hat ก็คืออันนี้ไปเป็น y hat ส่วนอันนี้เป็น L กับ U เอาไปต่อนะครับ โค้ดไม่สนใจ เออ ก็อธิบายตาม ของตัวที่สามสิบเจ็ดนะ เออ ที่ ที่ถามพี่มานะ ใช้ตัวที่สามสิบเจ็ด โอเค ตรงนะ โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะช่วยได้นะ